ครับ วันนี้เราก็ มาตีปลากระสูบนะครับ มี นานาท่านหนึ่งบอกว่า อยู่นี่ปลากระสูบใหญ่ ต้องลองดูครับ ก็ไม้กีฬาสีนะครับเหมือนเดิม ออกไปไกลบ้านไม่ได้ครับเมียด่า เมียไม่อนุญาตนะ มันขึ้นกัดไปสองสามครั้งแล้วเมื่อกี้ แต่ยังไม่กัดเรา มันไล่กัดลูกปลาอยู่ น้ำนิ่งดีครับวันนี้ ถ้ามีชะโดนี่ เดินกลับไปรถเอาคันชะโดมาตีเลย แต่ยังไม่เห็นจุด จะมีผลงานไหมวันนี้ต้องรับชมนะครับ เดินกลับไปที่เดิม เรียบร้อยครับ
มองร้ายบ่ครับเจ้าเนี่ย
ผมกำลังเคยมากันครับล่องตีซุ่มไปเบิ่งนะผมมีนะ ตัวแรกครับปลาสูตรเรา ใส่ดี ป๊อปเปอร์ไม่ผิดหวัง ขึ้นไปไฟเมื่อกี้ก็ คนหลายหลาย
แมนอยู่แล้วครับผมก็มาจากซ้ายแหละครับ
โอ้ แม่นที่ไปยืนตีสะพานนั่นอยู่บ่ครับ
แมนครับ
โอ้พี่วิโก้นี่แหละไป ไปจอดตีข้าวหนึ่งหมู่บ้านไอ้เขาว่าเห็นขอกปลาโดไง ก็เลยไปเบิง
นี่พ่อตีขอกที่เขา
กำลังเคยมาหนีกันไอ้แล้วว่าอยู่นี่ประสูตรหลายว่าซั่น
แมนมันร้ายอยู่แล้วครับ
ปลาเขาฟังครับ
หืม
ปลาเขาฟัง เขาฟัง
เขาฟังแหละ
เออปลาเขาฟังเขาก็เออเขาได้จะตัวว่านะ
เห็นปลาโด จิ๊บอยู่หรอครับอยู่หมู่กลางตรงนั้น
ว่าเนี่ยมาว่าเป็นขว
บ่บ่บ่ครับบ่เห็นของ
คือของบ่แม่น ปากใจ
ได้ผลงานแล้วครับหนึ่งตัววันนี้ เป็นแต่เรือ คายักมาพ่ายตีเนาะ ล่มนิ่งๆเลยถ้าล่มนิ่งๆเนาะ
ผมไม่ทางฟังนะครับว่าจะปลาบัวครับ
โอ้
ฟังนั้นหลายเติบอยู่ครับ
ประสูตรบ่
ครับ
ไอ้คนบ้านนี้เลยบ่ครับ
คนมันเสือกครับ
นี่ละนี่ละบ้านนี่ละ
อืม
ฟังตรงขาม
อืม
หายมาจากทางใดนี่ครับ
อยู่ราศีครับอยู่ราศี สร้างบุญงามขึ้นหลายครับ
หาหมองที่เรื่องครับ หายากยากครับเรื่อง
นี่ สายดี มีผลงาน ก็เก็บใส่ถุงเรา วันนี้ ดูก่อน ถ้าได้หอดสามตัวจังสิปล่อย
ไหนมาสองโซ่ครับเอาวัดที่ซ้าย
อืมประสูตรบ่ครับ
ครับผม
มองสะพานน่ะบ่
มันนี่ครับ
โอ้
มองท่า
มองสะพานโอ้
ข้ามหนึ่งก็
ผมจะเห็น คนยืนหลายครับ
แมนครับ <laughs>
จักมองจักเอียงเนี่ยเต็ม โอ้ย มาหาเห็ดคลิปใส่ซ่องไปสั่นแล้ว
ผมมันจะน้ำมันคุ้นครับคุณโมงปกติน้ำมันจะคุ้นนะครับเพราะว่าหวยต่อไปจากมันคุ้นครับ
โอ้ห่วยอิหยังตอนนี้ครับนี่
เอิ้นหวยน้องเข้มครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ข้ามมาจากทางเดียวทางเกิด
อืม
ต้อง
เรา นะต่อกัน ดูจะมีตัวที่สองไหม กุดนาแซงผ่านไปทางโรงพยาบาลศิลราชพุ่นบ่ไกลไปอีกบ่
บ่ครับบ่หอดครับบ่หอดที่ตลาดครับ
อ๋อ
หอดครับผม
ตำบลอีหยังครับ
ตำบล ตำบลกุ้งบ่ครับ
อ๋อตำบลกรุง
ครับใกล้ๆเฮานี่แหละครับ
อ๋ออ๋อ
อยู่ประมาณสองโลครับ
เดี๋ยวลองไปถามผู้ซอยอนามัยเบิ่ง
ครับ
ต้องเอาเรือลงมาครับ หรือว่ายืนตีน้ำหิมมันสีได้เลย
ผมตีน้ำนิ่มเลยครับช่วงน้ำขึ้นแรกๆผมตีน้ำขอบๆแล้วก็ตีน้ำไอ้หน้าเลยครับ
อ๋อครับ
ตัวละโลกอะหลายเติบอยู่ครับ
โอ้
แต่ช่วงนี้น้ำมันท่วมครับ
ต้องทาน้ำลงผุนที่เนาะ
แม้ครับถ้าน้ำมันบ่ขึ้นสูงมันนี่ผมบ่ไปไสแต่เขาอยู่แต่หัน
<laughs> คือคือคือ
อ่าจะได้ลองเบิ่งกันนานาสะพานครับ
ครับผมขอบคุณครับ ฝนไล่มาครับแต่เรา ไม่กลัวเพราะว่า เราเอารถยนต์มา <laughs> นู่นครับขึ้นอีกตัว ตีไม่ถึงนะ ใช้คันเหมือนเดิมครับอาบูมอรัม ลอกชิมาโน่แนนซี่เบอร์พันนะ สายหวานหน่อย คันเวทสี่ขีดสิบสอง
ครับวันนี้เราก็มาตกกระสูบอีกครั้งนะครับ เวลาไม่มากครับวันนี้ผลงานก็นี่ได้หนึ่งตัวไซส์สวยไซส์เท่าฝ่ามือ อ่านะครับ ก็ถือว่าดีครับขอบคุณที่มาให้เราเล่นเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผลงานอาจจะมีเวลาไม่มากนะครับช่วงนี้ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับบรรยากาศดีครับวันนี้นะ นี่ฮะ ก็เราเดี๋ยว ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาตินะฮะ นี่ อ่าถ่ายรูปก่อน นะครับ ไป ไป ขอบคุณที่มาช่วยเรานะ มาให้เราสนุกนะวันนี้ไปโอเค ไปไหมล่ะ ไปลูก ไป ไปแล้วนะ ตรงนู้น ก็เหมือนเดิมนะครับ คันเราวันนี้ นะ คันอาบู นะครับอาบูหมอรำหมอรำนะฮะหรือว่าเรียกกันหมอรำเนี่ย กับรอกชิมาโนแนนซี่นะครับเบอร์พัน ผมว่าใช้ได้พอสมใช้ได้เลยนะฮะนะครับสำหรับงานกระสูบนะ นะครับ เดี๋ยววันหลังต้องไปตามหาไซบอร์ดแล้วนะครับ ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ ทีมงาน ROCKERFISHING ด้วยนะครับ หวังว่า ครั้งหน้าเราจะเจอ ไซบอสบ้างนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบ ขอบคุณครับ